สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะ อี พี นี้นะครับ โอ้โห มันจะเป็นดังที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับ อีดำไปมุกดาหาร เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่นิทาน เอฟ ซี ครับ ผมจับโป๊แตกอะไรได้หลายอย่างนะ อี พี นี้ เอฟ ซี ครับนะ อีดำก็ไปมุก อีช้างน้ำ อีอึ่งช้างน้ำในนิทานเรื่องนี้นะครับ ก็ไปมุกเหมือนกัน แต่ทราบข่าวมาว่าอีอึ่งช้างน้ำเนี่ยนะครับ ไปมุกในคดีนะ ไปคดีที่มีการฟ้องร้องกันของของร้อยเอ็ดนะครับ แต่อีอีดำเนี่ย มันก็ไปมุกเหมือนกันอย่าบอกนะครับว่านัดเจอกันที่มุกดาหารอีกนะฮะอย่าบอกนะครับว่านัดเจอกันที่มุกดาหารอีกนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับโบ๊ะแตกตรงนี้ครับ พวกมึงไปทำอะไรที่มุกดาหารครับนะโบ๊ะแตกไหมครับ อีดำนี่ครับ มีเพื่อนนั่งไปด้วยครับ เอฟ ซี นะครับ เย้เย้บนรถนะครับกระลิกกระลีอยู่บนรถนะครับ แต่อีช้างน้ำกำลังเครียดอยู่นะครับ ช้างน้ำกำลังเครียดอยู่ เนื่องด้วยโดนคดีเยอะครับ โดนคดีทั่วเลยสิครับ โดนคดีจากทีมงานร้อยเอ็ดฟ้องเต็มไปหมดครับ นี่คือเวรกรรม เฮ้ย เราบอกแล้วมึงไปนัดพบกันที่มุกดาหารฮะอาจจะเป็นไปได้นะนะครับ อาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะไปเจอช้างน้ำที่มุกดาหาร ช้างน้ำลอย ช้างน้ำลอยดำที่มุกดาหารนะครับ ไม่ใช่รออยู่ผาช้างเผือกนะ รออยู่ที่มุกดาหาร เอฟ ซี นะครับ ดำก็ไลฟ์สดกระลิกกระลีอยู่บนรถนะครับนะ คุยอยู่กับคุยสนุกปากอยู่กับเพื่อนร่วมทางที่อยู่บนคณะเดียวกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่านะครับนะดำไปซื้อของนะครับ ไปดูของ แต่ไปซื้อของมาขาย เรามาจับข้อสงสัยว่าถ้าไปซื้อของมาขาย ไม่เอาเพื่อนไปหรอก เพราะเพื่อนจะรู้ราคาไง เพื่อนจะรู้ราคานะครับ แต่ทีเนี้ยเอ๊ะว่ามันจะไปไหนกันแน่ไอ้ดำนะครับ มันจะไปไหนกันแน่ไอ้ดำมึงจะไปไหนก็เรื่องของมึงเถอะช่างหัวมึงเถอะแต่อย่างน้อยมึงมีคดีแล้วแหละ มึงจะไปไหนวันไหนแล้วของมึง เรื่องมึงเถอะ เดี๋ยวชนะวาเขาเช็คเองแหละนะครับ นะ แต่วันนี้ถ้ามันไปถ้ามันไปซื้อของนะ ผมมาคิดวิเคราะห์นะ ถ้ามันไปซื้อของมันคงไม่เอาเพื่อนไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนรู้ร้านแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนรู้ราคา รู้ราคาส่ง นะครับ มันก็กลัวเพื่อนจะว่าเอ้ยมึงเอากำไรเกินไปหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะนะครับทุกท่าน แต่มึงจะไปไหนก็ไปเถอะแต่มึงก็หนีกรรมไม่ได้หรอกดำนะมึงจะไปไหนก็ไปมึงจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นมึงจะไปอัยการมึงจะไป ไปศาลไปอะไรมึงไปเหอะหรือว่ามึงจะไปขอเลื่อน ไปขอเลื่อนอัยการหรือว่ายังไงชัยนงชัยนาทยังไงก็เรื่องของมึงเถอะนะเรื่องของมึงเถอะแต่กูอะให้มึงมีคดีแล้วแหละ อย่างน้อยอะกูมาแค่กูมาโขงทำให้มึงมีคดีแหละ นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิครับนะ ผมไม่ได้มาสนใจหรอกว่ามึงจะไปไหนนะครับนะขอมึงไปเถอะนะเขาคำพูดของไอ้ดำมันเชื่อถืออะไรไม่ได้ คำพูดอะไรเชื่อถือไม่ได้หรอกครับทุกคน นะครับคือมึงนัดอัยการวันที่สามเอ็ด นะ แต่ยี่สิบเก้า สามสิบ มึงไปอัยการ นะครับก็เลยงงว่า ก็เลยก็เลยงงว่า มึงหรือหรือว่ามึงจะไป ไปก่อนเลื่อนมาวันที่สามสิบ ก่อนหรือเปล่า นะครับเพราะนี่วันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับยี่สิบเก้าอาจจะไปซื้อของ แต่ว่าไปซื้อของอะไรแม่งเอาเพื่อนไปด้วย เออช่างหัวมึงเถอะมึงจะอะไรก็แล้วมึงเถอะนะแต่ว่า อยากให้มึงรู้ไว้ว่าพวกกูจับตาดูมึงอยู่ทุกวิถีก้าวแต่วันนี้มึงจะไปนัดเจออึ่งยางหรือเปล่า นะครับมึงจะไปนัดเจออึ่งยางหรือเปล่า มันแปลกนะ นะครับถ้ามันนัดเจออึ่งยางก็เท่ากับมัน มันไม่เอาเต้ชายหาด ถ้ามันไม่เอาเต้ชายหาด เพราะนั้น เต้ชายหาดเดี๋ยวก็ฟาด นะ เชื่อไหมเดี๋ยวเต้ชายหาดก็ฟาดฟาดอีดำ โอ้ถ้าเต้ชายหาดมาฟาดอีดำนี่บันเทิงเลยนะครับ บันเทิงเลยนะสะเทือนเลยนะเพราะว่าตอนนี้ ไอ้ไลน์ก็ไปคนตื่นกรรมก็คนตื่นธรรมแล้ว นะครับพูดผิดครับพูดผิดขอขออภัยด้วยคนตื่นธรรมแล้ว ส่วนไอ้โล้นก็ไปคนตื่นธรรมบ้างนะ ช่วงนี้โล้นต้องหาเสียงเยอะเพราะว่าใกล้แล้วครับ ใกล้รู้วันแพ้ของมันแล้วครับว่าคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มันแพ้แน่ครับ เอฟ ซี ไม่ต้องไปตั้งความหวังครับไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้โล้นแพ้แน่ แต่วันเนี้ย แต่วันเนี้ย ให้เราจับตาอะไรดูดีๆนะ ครับให้เราจับตาดูอะไรดีๆขอให้คนแก๊งนี้ขอให้คนกลุ่มนี้ให้ดี นะครับมันจะสับขาหลอกอีกอีพวกนี้ชอบสับขาหลอก นะครับชอบสับขาหลอก นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับ โปรดจับตาดูอีช้างน้ำให้ดี มันจะโป๊ะอยู่ตรงที่ช้างน้ำนะครับอีช้างน้ำมาพาโป๊ะ บางทีอีดำทำอะไรเป็นความลับอย่างเงี้ยอีช้างน้ำหลุดหมด ช้างน้ำกับอีอีบานหลุดหมด นะครับ ความลับไม่มีโลกหรอกอีช้างน้ำมันเก็บความลับไม่ได้คนอย่างอีช้างน้ำเนี่ย เชื่อดิถ้ามันเจอกันนะถ้ามันเจอกันนะ นะครับ ถ้ามันเจอกันเนี่ย มันเก็บความลับไม่ได้หรอกครับอีช้างน้ำเนี่ยมันก็หลุดพูดกับผู้ใหญ่ใจดี นะครับอืม นะครับวันนี้ก็ อี พี นี้นะครับก็อยากจะฝากถึง อีดำนะฝากถึงอีดำนะ มึงจะไปไหนมึงก็ไปเถอะนะดำนะ เออเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นดำฟังให้ดีนะมึงจะหนีกรรมไม่ได้หรอก นะครับ มึงจะหนีกรรมมึงไม่ได้มึงทำกรรมอะไรไว้เนี่ยมึงหนีกรรมมึงไม่ได้หรอก นะครับช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะเข้าใจก็ทำตัวเองนั้น คนดีๆที่ไหนนะได้โอกาสจากจากได้โอกาสจาก เอฟ ซี แต่กลับเอาเงินที่ เอฟ ซี ให้เนี่ยกลับไปทำผิดกฎหมายเนี่ยแบบเนี้ย ทุกคนก็พิจารณากันเองว่าคนดีหรือคนไม่ดี คนดีก็ทำงี้แหละครับอีนี่คนไม่ดีอีดำนะคนไม่ดี นะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ เอฟ ซี ครับนะ ตอนนี้นะครับน้าแป้งก็ออกมาแฉเมื่อคืนนี้ก็โอ้นะครับ ออกมาแฉมันนะครับตอนนี้มันโดนทั้ง แป้งโดนทั้งพี่พี่โหนะครับเล่นอย่างหนักทั้งอีบาน ทั้งอีดำนะครับ เออ เพราะฉะนั้นพี่ครับโปรดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับว่า อีดำ จะนัดเจออีช้างน้ำ อยู่ที่ มุกดาหารหรือเปล่า นะครับ รอติดตามชมให้ดีๆนะครับ อืม เราก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับทุกคนครับเราก็จะติดตาม เรื่องนี้ไม่ให้คลาดสายตาทุกคนครับเราจะคอยติดตามเกาะทุกประเด็นมาอัปเดตกับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้นะครับนะ ก็ มึงจะไปไหนก็เรื่องของมึงมึงจะไปอัยการอัยการก็เรื่องของมึงแต่ที่รู้คือมึงโดนคดีอะนะครับนะ ขอให้มึงโชคดีแล้วกันนะครับขับรถอย่างปลอดภัยอย่าหัวร้อนอีกนะอย่าหัวร้อนอีกนะ โอเคฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ อีดำ นะครับ